สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถขุด เล่นน้ำเล่นโคลนให้ดูหน่อย ถือว่าหาดูยากครับ เอา อี ซี สองร้อย ดีครับ กับ สองหนึ่งศูนย์ บี เออ ตกเย็นแล้วเล่น แข่งรถสักหน่อย ปั่นกระจายครับงานนี้ อ่ะ สองร้อย ดี วันโว นี่ถือว่าตัวท็อปนะครับโอ้แรงแรง ร้อยหกสิบเจ็ดพลังม้าสี่สูบเทอร์โบคอมมันเร็ว อ่ะ มีเสียงออดด้วยครับ ชั่วโมงบินนี่ยัง ถือว่ายังเปรี้ยอยู่ครับ สำหรับตัวท็อป อี ซี สองร้อย ดี แล้วก็ Sumitomo เอฟ หก ซานี่กำลังเติมเชื้อเพลิงครับ นี่จอดเทียบท่าพี่น้องเทียบท่าแล้วก็เติมเชื้อเพลิง อ่ะ นี่ก็ สองหนึ่งศูนย์ บี พี่น้อง เก๋าแต่แรงเก๋าแต่แรง อายุเยอะครับอายุเยอะ แกจอดตรงนี้เลย ตัวเดินวันโวตัวนี้หกสูบนะครับ <laughs> เทคโอเวอร์มาจากซัมซุง จอดท่ารอสักหน่อย เสียโสไม่มีปัญหาครับ อ่ะ เติมเชื้อเพลิง ซานี่เติมอยู่ครับ เอฟ หก เติมเสร็จแล้ว เดินกลับที่พักพี่น้อง คันนี้เดินเร็วมาก สำหรับ เอฟ หก ตัวท็อปนะครับ สี่ เอช เค หนึ่ง ยี่สิบเอ็ด ตันครึ่ง ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ลูกบาศก์เมตรมาแคน เอฟ หก จะใช้ว่ามาแคน มาแคนถือว่าตัวท็อปนะครับ เออ เย็นๆเนี่ยลุยให้ดูเลย ไปหาที่จอดก่อน อ่ะลุยน้ำไปครับ Sumitomo ก็ประกอบอินโดนีเซีย จะเขียนคำว่า Made in Indonesia ดูแลโดยลีดเวย์นะครับ <laughs> วันโวอีกคันมาแล้วครับ เขาบอกว่าขาดแต่แคท <laughs> ขาดแต่แคทกับโคบัสุ ขาดอยู่หลายค่ายอยู่ครับอ่ะ เดินจนชินแล้วครับพี่น้อง เครื่องยนต์นั้น คอมมันเร็วนะครับ อืม ค่าตัวปัจจุบันน่าจะ ผ่อนเสร็จน่าจะสี่ล้านต้นๆนะครับ สำหรับ เอฟ หก ช่วงล่างก็ไบแท็กแปดสิบเซน roller เจ็ดตัวครับ carrier สองตัว อ่า มันมีใช้ carrier กับ roller ครับรองรับข้างบน อ่า ข้างล่างแข็งอยู่ครับ บ่ต้องย่าน อ่ะจอดเทียบท่าก่อน อ่ะ ไอ้หนุ่มสวีเดนพี่น้องกระดึบกระดึบมา <laughs> แม่คนขับวันนี้ ใจเย็นมาก วันก่อนนี่ฟาดนะครับวันนี้ไปอุ้มดินมาด้วย ค่อยๆเดินมาครับ เพราะว่าไม่ต้องรีบ อ่าสำหรับสเปควอนโว อี ซี สองร้อย ดี นี่ดูแลโดยอีตันไทยนะครับประกอบที่เกาหลีใต้เทคโอเวอร์มาจากซัมซุง ยี่สิบ ตันครึ่งใช้เครื่องวันโวครับ ดี ห้า อี สี่สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำวัดรอบเครื่องก็ สองพัน รอบต่อนาทีครับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด พลังม้านะครับ อ่าบุ้งกีอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ลูกบาศก์เมตร ไบแท็กแปดสิบเซน roller เจ็ดตัว carrier สองตัว กาดข้างละตัวเอา ใจนักเลงหรือเปล่า ลึกนะครับตรงนี้ลึกนะพี่ ปั๊มคาวาซากิ เค สาม บี ครับ อืม บอยานครับบอยาน สวดทรงก็ เครื่องยนต์นั้นของเยอรมันนะครับ แล้วก็ ตัวเดินวันโว ถือว่าตัวท็อปนะดี ตัวบีด็อกนั้นตัวบีบอยครับ จอดด้วยกัน เอาวันโวบุกหนักแล้วครับ อี ซี สองร้อย ดี <laughs> สงสัยจะจอดแถวนี้แหละ โอ้เสียง ถือว่าเสียง safety ได้ดีครับเสียงออดของเขา ไปละ Super X ครับพี่น้อง เอส เค สองร้อย Mark X Super X อ๋อ <laughs> ปั่นเลนให้ดูหน่อย อ๋อช่วงล่างยังไหวครับ โอ้อีกคันอยู่นู่น Super X น่าจะโซ่หลุดครับ ยังมาไม่ถึง เริ่มจะมืดแล้ว ไม่กล้าเดินมาน้ำลึกครับ อาจจะ <laughs> อาจจะยุบตัวลงได้ครับ ตีวงกว้างหน่อย หรือว่าจะไปช่วยเพื่อน หนีไปแล้วพี่น้อง ไอ้หนุ่มตีครับ SANY เอส วาย สองหนึ่งห้า สี่ จอดเทียบกันกับ Volvo อี ซี สองร้อย ดี นี่ท็อปทั้งคู่ครับ ท็อปทั้งคู่เลย <laughs> รอกันคนละแบบครับ โอ้ นี่ครับ จอดในน้ำเลย <laughs> เบียดเบียดยี่สิบสองตันนะครับสำหรับ เอ ซี อี ส่วนวันโวก็ยี่สิบตันครึ่งครับนะ พักผ่อน ช่วงเย็นก็จะจอดอย่างนี้ แล้วก็เช้าลุยงานต่อครับก็ว่าน้ำเยอะ ถ้าฝนตกหนักๆหนีขึ้นข้างบนครับ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์นะครับ นี่เป็นการทำงาน ในน้ำในพี่น้องนะครับ เพราะว่าหน้าฝน อ่ะ มีหลายหนุ่มวันโวกำลังเติมเชื้อเพลิง SUMITOMO อยู่ฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวพามาดูใหม่ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ